และเมื่อสายฟ้ากำลังจุดหัวใจของฉันกำลังหยุด ตั้งแต่เจอคนนี้ baby girl อยากจะได้คนนี้ และคืนสายฟ้ากำลังสั่นใจก็อ่อนไหวตั้งแต่ see you smile เราได้คบกัน I will make you cry baby.
เปิดตัวร้อนแรงยิ่งกว่า pepper สวิตหวานใจยิ่งกว่าไฟฟ้าความรักร้อนแรงยิ่งกว่า thunder ใครใครใครเธอฉันพร้อมจะไฟปล่อยใจให้ทีเอาเธออย่าลีลาหุ่นเธอยกยวนสิยิ่งเป็นอาราให้เปลผมโอนเอาเลขบัญชีมาจับ
อ้าวสนุกกันใหญ่เลยนะ เนี่ย วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมถึงมารวมตัวที่บ้านพี่กันหมดเลย แล้ว พี่เมย์อยู่ไหนเหรอ
แน็ก กลับมาแล้วเหรอคะ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ นี่ พี่กำลังคุยอยู่กับพวกแกนะ
มาเช้าก็ยังโวยวายอีก เสียลม
มะเหมี่ยว นี่บอย เรียกพี่มาด่วนขนาดเนี้ย แล้วก็ มารวมตัวกันที่บ้านพี่แบบเนี้ย มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเปล่า
พอดีเลย เผอิญว่ามารีเขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่ ผมคิดว่าจะใส่ซองช่วยน้องมันสักหน่อย
อ๋อ พี่ก็นึกว่าเรื่องอะไรอ่ะ แล้วบอยจะใส่ซองให้น้องมะลิเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว พี่ใส่เท่ากับบอยเลย
ผมก็คุยกับมะเหมี่ยวไว้แล้วนะ ผมว่าจะให้น้องมาสัก
1,000 บาทเหรอ พี่ว่าดีเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะใส่ซองให้น้องมันเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ พวกเราสี่พี่น้องอ่ะยังรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน แค่นี้พี่ก็ภูมิใจแล้วอ่ะ มะลิ พี่มีเงินอยู่1,000 บาทพอดีอ่ะ พี่เอาให้นะ ยินดีด้วย
พี่แน็ก ที่ผมชู1 นิ้วเนี่ย ไม่ใช่1,000นะพี่ คือพวกเราจะให้น้องอะ100,000 บาท
พี่บอยให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ หนูจะน้อยหน้าได้ไง พี่ให้เลย200,000
ขอบคุณพี่มะเหมี่ยวขอบคุณพี่บอยมากเลยนะคะ หนูดีใจจังเลยค่ะที่มีพี่มะเหมี่ยวเป็นพี่สาวแล้วก็มีพี่บอยเป็นพี่ชายของหนู ขอบคุณนะคะ
บอย มะเหมี่ยว ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
มันจะเพื่ออะไรเหรอพี่ฮะ ก็มาลีเขาเป็นน้องสาวคนสุดท้องเป็นน้องเล็กสุดในบ้านของเรา พวกเราเป็นพี่เราก็ต้องช่วยน้อง ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าถ้าพี่ไม่มีพี่จะให้น้อง1,000ก็ได้มาลีคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
มาลิ พอดีว่าวันนี้อะ พี่มีเงินสดแค่นี้อะ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้อะ พี่เอาไปให้มาลีที่บ้านนะ
ถ้าพี่แน็กไม่มีเงินสด พี่แน็กโอนก็ได้นะคะ
มาลิ พอดีว่าวันนี้ยอดโอนเงินของพี่อะ มันเกินแล้วอ่ะ พี่ไม่สามารถโอนได้แล้ว
พี่แน็กคะ ถ้าไม่มีอ่ะก็พูดมาตรงๆสิไม่ต้องหาข้ออ้างหรอก คนฟังมันเสียความรู้สึกนะ
พี่แน็ก ถ้าพี่ไม่มีเงินเนี่ยพี่ยืมหนูก่อนก็ได้นะ
หรือว่าจะยืมผมก็ได้นะพี่ผมไม่คิดดอกหรอก
ไม่เป็นไรหรอกน้อง งั้น พี่ขอตัวแป๊บนึงนะ เต็มที่เลยนะ
มา
ก็บอกแล้วไม่ต้องมาตั้งแต่แรกขอบคุณค่ะ2
ยินดีด้วยนะ
3 แสนขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลเจฟ ช่วยเช็คเงินในบัญชีของบริษัทหน่อยสิ ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ครับคุณแน็ก เหลือไม่ถึง10,000เลยครับ เดือนนี้บริษัทของเราขาดทุนย่อยยับไม่มีแม้กระทั่งเงินจะหมุนในเดือนนี้เลยครับ
โอเคเจฟ เจฟไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ว่ายังไงอ่ะ ฉันก็จะหาเงินมา กู้บริษัทเราคืนให้ได้
ระเบิดสายฟ้ากำลังจุดหัวใจของฉันกำลังหยุด ตั้งแต่เจอคนนี้ baby girl อยากจะได้คนนี้ และคืนสายฟ้ากำลังสั่นใจก็อ่อนไหวตั้งแต่เสียงสายฟ้าได้พบกัน I make you cry.
เมยครับ แล้ว น้องๆของแน็กหายไปไหนแล้วอ่ะ
พวกเขากลับหมดแล้วค่ะ
เมยครับ แน็กเป็นพี่ชายที่แย่มากเลยใช่ไหม แน็กต้องทำไงดีอะเมย
เงินทั้งหมดเนี้ย น้องๆของแน็ก ฝากไว้ให้นะ พวกเขารู้ว่าบริษัทของแน็กมีปัญหา ต้องการใช้เงินจำนวนมาก เพื่อกอบกู้บริษัทคืนมา หลายครั้งแล้วที่น้องๆพยายามถามแน็กว่ามีปัญหาอะไรไหม แน็กก็ไม่ยอมบอกความจริงอะแล้วถ้าน้องๆของแน็กให้เงินแน็กแบบนี้ตรงๆอะแน็กคงไม่รับเงินหรอก เขาก็เลยใช้วิธีนี้อะแน็กอย่าโกรธพวกน้องๆเลยนะ พวกเขาอยากช่วยเหลือแน็กจริงๆ อีกอย่างเมย์เองก็ท้องด้วยอ่ะ เมย์ช่วยเหลืออะไรแน็กมากไม่ได้ เมย์ขอโทษนะแน็ก แน็กเป็นพี่ชายที่โชคดีมากเลยนะ ที่มีน้องๆคอยช่วยเหลือแบบนี้
งั้นเดี๋ยวเน็กมานะ เฮ้ย นี่จะทิ้งพี่ไปแบบนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะนี่ยังกินไม่อิ่มเหรอ ให้พวกเราช่วยเลี้ยงไหมอ่ะ
แล้วนี่ร้องไห้ทำไมอะพี่ชายคนโตที่เข้มแข็งที่สุดในบ้าน
โอ้โหนะไม่ต้องร้องไห้นะ
หลังจากนี้พี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ถ้าพี่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรอะพี่ติดต่อพวกเราได้เสมอเลย พวกเราไม่มีวันทิ้งพี่ชายสุดที่รักของพวกเราหรอก
พี่แดงโอ
โอ้โหอย่าร้องดิพี่
้
ไม่เป็นไร
ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตา